ไกลห่างยังเฝ้ามองอยู่ ดูข้างบน จนสุด
ดวงดาวบนท้องฟ้า คือสิ่งที่มนุษย์มองเห็น เป็นดาวที่มีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลากลางคืน นอกจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เจอราร์ด ปีเตอร์ ไคเปอร์ นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์สัญชาติอเมริกัน เป็นผู้ค้นพบดาวฤกษ์ในแถบไคเปอร์ รวมทั้งเคหวัตถุและสภาพของเคหวัตถุมากมาย ในระบบสุริยะ ดาวในกลุ่มนี้ที่มนุษย์รู้จักได้แก่ ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์เกิดขึ้นจากเนบิวลา เป็นกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สและพลาสมาในอวกาศ เนบิวลาเปล่งแสง เป็นเนบิวลาที่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงดาวลักษณะที่สอง คือ ดาวเคราะห์ หมายถึง ดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่สะท้อนแสงสว่างของดวงอาทิตย์ส่องเข้าตาเรา ดาวเคราะห์ที่เรารู้จักได้แก่ ดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัส รวมทั้งโลกของเราด้วย ดวงดาวที่เรามองเห็นในเวลากลางคืน มีทั้งความสวยงาม ความลึกลับ และสร้างจินตนาการอันหลากหลายให้แก่มนุษย์ มนุษย์นำดวงดาวมาเปรียบเทียบกับความแจ่มใสบริสุทธิ์ นอกจากนี้ดวงดาวยังมีประโยชน์หลายอย่าง นักเดินทางเวลากลางคืนจะใช้ดวงดาวบอกทิศทาง ในทางโหราศาสตร์ ถือว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นดาวในกลุ่มดาวนพเคราะห์ เรียกกลุ่มดาวนี้ เช่น ดาวลูกไก่ ในทั้งนี้ ดาวฤกษ์ที่เป็นดาวที่มีแสงสว่างและพลังงานในตัวเอง เช่น ดวงอาทิตย์ ทั้งนี้ยังมีกลุ่มดาวทั้ง 12 ราศี ดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าเป็นจำนวนน้อยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงมีทั้งดวงดาวอีกมหาศาลที่เรามองไม่เห็น ความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้นี้คงมีน้ำหนักเท่ากัน หากเราตั้งข้อสังเกตทุกครั้งที่มองดูดวงดาวบนท้องฟ้า และดวงดาวที่เรามองเห็นนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เหมือนกับดวงดาวที่เราอาศัยอยู่หรือไม่ เป็นคำถามที่ท้าทายให้กับนักดาราศาสตร์ค้นหาคำตอบได้ไม่มีที่สิ้นสุด